ทำด้วย ทำด้วย คล้ายคล้ายกับ คล้ายคล้ายกับ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับ ตรงกันข้ามกับ ตรงกันข้ามกับ ถึงจะ ถึงจะ พลาสติก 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 โลหะ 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 ส่วนมาก ส่วนมาก ของกิน ของกิน ตามธรรมดา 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 ใช้ทำอะไร ใช้ทำอะไร ทำด้วยอะไร ทำด้วยอะไร หมายความว่าอะไร หมายความว่าอะไร คล้ายคล้ายกับอะไร คล้ายคล้ายกับอะไร ตรงกันข้ามกับอะไร ตรงกันข้ามกับอะไร เรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไร ใช้ยังไง ใช้ยังไง เป็นยังไง เป็นยังไง นับยังไง นับยังไง ขายยังไง ขายยังไง พูดว่ายังไง พูดว่ายังไง ใช้เมื่อไหร่ ใช้เมื่อไหร่ ทำเมื่อไหร่ ทำเมื่อไหร่ พูดเมื่อไหร่ พูดเมื่อไหร่ เห็นเมื่อไหร่ เห็นเมื่อไหร่ ใช้ทำอะไร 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 ใช้ทำความสะอาดบ้าน ใช้ทำความสะอาดบ้าน ใช้ทำกับข้าว ใช้ทำกับข้าว ใช้ซ่อมรถ ใช้ซ่อมรถ ใช้เย็บผ้า ใช้เย็บผ้า ใช้เมื่อไหร่ ใช้เมื่อไหร่ ใช้เวลาเล่นกีฬา ใช้เวลาเรียนหนังสือ ใช้เวลาทำขนม ใช้เวลาทำนา ทำด้วยอะไร ทำด้วยอะไร ทำด้วยผ้า ทำด้วยไม้ ทำด้วยกระดาษ ทำด้วยพลาสติก ทำด้วยโลหะ ทำด้วยโลหะ เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับดนตรี เกี่ยวกับกีฬา เกี่ยวกับของกิน เกี่ยวกับการค้าขาย เกี่ยวกับการค้าขาย การค้าขาย เกี่ยวกับการธรรมดา เกี่ยวกับการทำนา เกี่ยวกับการทำนา ทำด้วยโลหะหรือเปล่า เป็นของกินหรือเปล่า เกี่ยวกับหรือเปล่า ใช้ที่ไหนบ้าง ใช้ที่ไหนบ้าง ใช้กับใครบ้าง ใช้กับใครบ้าง ใช้กับเรื่องอะไรบ้าง ใช้กับเรื่องอะไรบ้าง รถเร็ว รถเร็วคล้ายๆกับรถด่วนหรือเปล่า รถเร็ว รถเร็วคล้ายๆกับรถด่วนหรือเปล่า กระทะคล้ายๆกับหม้อหรือเปล่า กระทะคล้ายๆกับหม้อหรือเปล่า ผ้าคลุมเตียง ผ้าคลุมเตียงคล้ายๆกับผ้าปูที่นอนหรือเปล่า บะหมี่คล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า ตามธรรมดาส่วนมากมักจะพบในโรงเรียน ตามธรรมดาส่วนมากมักจะพบที่ต่างจังหวัด ตามธรรมดาส่วนมากมักจะเก็บไว้บนโต๊ะ ตามธรรมดาส่วนมากมักจะใช้ในครัว ตามธรรมดาส่วนมากมักจะพบที่ไหนบ้าง ตามธรรมดามักจะอยู่ที่ไหนบ้าง ตามธรรมดามักจะเก็บไว้ที่ไหนบ้าง ตามธรรมดามักจะเห็นที่ไหนบ้าง ตามธรรมดามักจะขายที่ไหนบ้าง เขามักจะขายกันใกล้ๆสถานีขนส่ง ใครมักจะขายกันหน้าโรงแรม เขามักจะขายกันแถวสุขุมวิท เขามักจะขายกันตรงข้ามตลาด พูดอย่างนี้ได้ไหม ใช้อย่างนี้ได้ไหม ทำอย่างนี้ได้ไหม เขียนอย่างนี้ถูกไหม นับอย่างนี้ถูกไหม ทำอย่างนี้ถูกไหม เป็นของหวานอย่างอื่น เป็นของหวานอย่างหนึ่ง เป็นของใช้อย่างหนึ่ง เป็นผลไม้อย่างหนึ่ง เป็นชายอย่างหนึ่ง คำนี้พูดยังไงถึงจะถูกครับ คำนี้เขียนยังไงถึงจะถูกครับ คำนี้อ่านยังไงถึงจะถูกครับ คำนี้ใช้ยังไงถึงจะถูกครับ